เด็กน้อยตีกัน ไปแล้วอุ้มมาไปอยู่แล้ว
สวัสดี สวัสดีค่ะโอ้ยพี่อุ้มไปหาน้องนี่
เฮ้ย
เจอนักเลงหูบ่นักเลงเจอนักเลง
ตี ถือตีแล้วอุ้มมาไปอยู่หรอกเด้อ
ไว้ไว้ใส่ใส่เดบอย
ตีพ่อเขาซะ
นั่นนะ
โอ้ยเด็กน้อยตีกันนะ
ใจใหญ่เท่ๆเด้นี่อ้าอุดอุดอุดหางหางหางคนนี่ใจใหญ่เท่ๆเด้นี่บ่แม่นนี่ได้ธรรมดาเด้นี่ถ้าได้เครียดแล้วบ่ลืมได้นั่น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 เออนะโม
วัน
โอ้ยน้อง
เขาเฮ็ดเขาเจ้าของเฮ็ดเขาบ่เป็นหยังใช่แต่เขาเฮ็ดเจ้าของโตโตใจฮึดๆเลยว่ะ
เออนักเลงแง่งแต่ที่เราสิสุดฮอดเขาสิดันฮอดเสา
ใจใหญ่แฮงอีหลีค่ะนี่ ตกมันแล้วตกมันแล้วเฮ้
ไปไปไปเฮากลับบ้านกลับบ้านเด้อวัยรุ่นสิตีกัน
เร็วแท้ๆได้นี่ อยู่เดินบ่ได้พี่อุ้มอย่าหันตูดไปเออพี่อุ้มเอาดากมานั่นนั่นคนใจแท้ๆเด้
ตดใส่รถไปหยังเออเออ
ใจแห้งเด้นี่
ยิงข้อเลย
เออเออเออระวังเด้อที่ดูเอาวิธีได้คนใจใหญ่นำนี่นั่นนั่นนั่น
หางหางหางเจ้าหาง
หางหางที่โดดหางเอ้ยเอาอีหลีเด้นี่น้อยๆนี่ใจ
อันนี้ก็บ่ยอมถอยไปใส่ตะหน่องอยู่
อยู่ในกันดีๆเลยหาเรื่องแล้วนี่เฮ็ดให้นะโม
ตีกันนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเครียดแห้งเตะ
ต่างคนต่างเครียดแฮงเอ้ยเออนี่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 
เอ อนักเลงแห้งแต่นักขี่ข้อเลยแต่เหนียว
โอ้คนยังใจใหญ่เถอะ
ลูกข่อยมัน
โอ้อะไรอย่าเฮ็ดพี่แห้งหลายลูกอย่าเฮ็ดพี่หลายพี่หนักโอ้ย
แท้ ลูกเจ้าคือนักเลงแท้แม่เขียว
ยังมา โอ้เฮ็ดจะได้เอานั่นนั่นนั่นพี่พี่ที่ดูดอย่าอย่านะโมกัดหาง
เออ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 เอาขึ้นนั่นน่ะเอาขึ้นนะว่ามันธรรมดานั่นน่ะนะ
นั่นนั่น เออเออ เออนักเลงเจอนักเลงใจใหญ่นะแต่คนใจใจเลยบัดนี้มีแต่ลูกสาวหลากับลูกชายหลาเอ้าบัดนี้
มามาล่ะมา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 ออกมา
ไปไปพี่โอ้เฮ้ยเด็กหน่อยตีกันเลยค่ะนี่
อย่าหยอกพี่
นะโมให้พี่ถูแน่โอ้ย
เอาขึ้นเลยขึ้นหนึ่งสองยกรอบขึ้นเลยเอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
บ่แม่นแม่โมเด้อบ่แม่นแม่โมแม่ก็เคยให้ขี่ซะแล้ว
ไปไปล่ะไปกลับบ้าน
เอ้ย
โอ้ อุ้มบ่อยู่ดอกเด้ออุ้มมา
เบาแล้วเบาแล้ว
อุ้มกลับบ้านก่อนเด้อ
เฮ้ย
ตกมันแล้วตกมันแล้ว
นักเลงเอาบัดนี้ก็ วันนี้บ่มีตัวผู้ตัวสู้แล้ว
นี่มาแล้วมา
อืม
ท่านี่เอา
แล้วจะนักเลง
เอาเป็นจังไดล่ะท่านี่เอ้ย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 ออกเด้อแม่เขียว
ตกมันแล้วตกมันแล้วเอ้ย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  ไส้นี่แล้วสิเสกไส้ใส่ข่อยนี่แหละ ธรรมดาตีเสกแต่ไส้ไงง่องแต่ละมือนี่
เอาตักเอาเลย
จักได้วิชามาแต่ใส่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตักเอาสูง
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
เครียดเด้ เอาเป่าเลยเป่า ปอนน้ำพี่พี่อุ้มปอนน้ำมนต์ให้อย่าดื้อหลายว่าซั่น
ไปไปไปห้องอยู่บ่ได้ดอกนักเลง
เป็นเมียอีหลีตัวมันเล่นแต่กับแม่แบบนี้ตัวแม่ก็บ่งึดบ่งออีหยัง แม่เคยนอนได้ตีนอนปุ๊บขึ้นขี้เลยขึ้นขี้เลย
จับไงจับไง จับไง
แน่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 
เอ๊
เอาแล้ว
เอาเด้อแม่เขียว
มึงหัวข่อยมีหยังได้กินดินทราย
เอา น้ำเจ้าจะบ่ป้อนยาว่าท่านไม่ได้เลยเอาเลย ตักเลย
เครียดแล้ว ตัวน้อยแต่ใจใหญ่ค่ะนี่เมืองเนี่ยเออเออ
แม่กลับบ้านจ้าใคร แม่บ้านของหมูกลับบ้าน แม่ที่กลับบ้าน ที่ที่เขาแรงแล้วครับ อ๋อ
ลาบ่เสกทรายใส่ดอกว่าซั่น พี่อุ้มทน ทนความดื้อบ่ไหว พี่อุ้มไปแล้วทนความขี้ดื้อบ่ไหว ดื้อคักดื้อแน่โพดพี่อุ้มว่า ผู้ใดสิกล้าอยู่ใกล้กัน อ่ะนั่งลงนั่ง action ลงเร็ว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  เล่นหนุกๆเลยครับ บ่ดื้อครับผมบ่ได้ดื้อ แค่โชว์ความแข็งแรง คิดพี่อุ้มเป็นเป็นเมโม่ค่ะนี่ ต้นมากสิเสกแต่ยามมื้อเช้าค่ะทราย ไม่บ่ได้รถเพิ่นเกตทรายเข้ามาเนาะ เกตเป็นกองเป็นกอง
เอาเหรอเอ็น
ใจเย็นแล้วใจเย็นแล้ว อือนั่งไหนกัน โคตรหลงใจไง ใจฮึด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 เลย เครียดพี่อุ้มใจฮึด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  นี่พอจะเอาลากลับบ้านแล้วค่ะ พี่อุ้มมาเล่นแป๊บเดียวนึงค่ะนี่งั้นเล่นดุนละบ่ พี่อุ้มมาเล่นดุนแล้วไม่เขียวมาบ่ทัน พึบพึบพึบสิหันหูพึบพึบพึบอารมณ์ดี ไปเจ็บบ่เจ็บบ่
อยากกินของอร่อยต้องรอดึกๆหน่อย
เจ็บบ่หึหึ
จะได้หมอกมาดอก จะได้หมอกมาดอกบ่โดนดอก
ผู้ใด ผู้ใดไปใส่
โอเคมาตะบ้านโทรหาประกอนว่ากำลังออกมาตรงนี้แล้วเอาหนามมัน เยี่ยม
ไปได้เหยียบได้ล่าว่าจัง
ไอ้นั่นเอา
ขึ้นขี้พี่อุ้มบุญเลยเหรอใจเออคนใจไงเด้อนี่ เฮ็ด พี่อุ้มบ่ยอมใจฮึดฮึดฮึด
เอา ถอยไป อุ้มกระลวงตามมาลงมามา
แม่นเป็นคนใจฮึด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 เลย
ดีมามามา นี่
ถ้าพี่อุ้มเฮ็ดเขาก่อนเด้เขาบ่ยอมเลยแหล้ว
เราบอกไว้ดิไป เอา
พี่อุ้มเฮ็ดเขาก่อนเด้
เอายังยังเดี๋ยวเดี๋ยวยังถึงกับท่ากันถึงกับท่า
ถือกระทะก่อนนะโชว์โชว์เบิ่ง
ถึงกับท่าสู้กัน
นี่โชว์ไปในทางนี่ ถือเป็นละติ อ่ะลองลอง
บ่บ่ทันได้ฝึก
<laughs> บ่ได้เอาผ้าเคียนเนาะ บ่ได้เกะฮอดอันเขาเขาห่อน่ะตัวนั้นไว้
บอกลูกกับพกนี่ ลองลอง
เอาผ้าเคียน
มามา
มา
มา
เอา
แจ้ง เย็บ
ถือถืออะไรถือถือฝึกฝึก
สูงจับเออจับเออจับไป
จับเครื่องเครื่องนี่มีเออ
ต้องขึ้นกันเออไปเออไปเออจำไว้เออจับ
ไปย่างเออ ตะเรกแตกถึงแตกถึง
เออ เออจำ
อย่าไปโยกหัวด้วย
จำบอล
ตะเรกแตกถึงแตกถึงแตกถึงตะเรกแตก
เอา เออจำไว้จำเออ
เออจำจำจำ
จำต้องสูงสูงเออเออจำจำ จำได้ว่าที่บ้านเราที่เราได้จำมาก็ได้มามาเออจำไว้ อ่ะ เออจำเออโยกสูงเออจำไว้เออ เออจำไว้เออจำ จำไปโยกไปโยกไป เออจำไว้เออจำจำจำ จำยกสูงไปเออเออจำไว้จำเออใจเก็บไปยกสูงเออ
ถือไปถือไปเออ
เออจำไว้เออ
เก่งเก่งเก่ง
จำไว้จำไว้
โอ้
เอา
คนถือไม้กระทาไหม
เอา
ก็มีแต่ขี้ดินเทบาดนี่
เก็บไป เออยกสูงเออ
จำไว้อะไรจำไว้เออเก่งเก่งเก่ง
เอายกสูง เออสูงไปยกเออนี่นี่เอา
น่านหลุดมือเอาเอาไหมเอาไหม
เอา
เอาไหมคนเก่งเออ
เก็บ เก็บอะไรเก็บเออเก็บสูงสูงก่อนไว้เออยกสูง
คือกินมัดมือตีคือจังขี้โผใหญ่เทบัดนี่
สูงสูงเออ จำไว้จำเออจำ จำเออ จำ เออจำเออจำเออจำ
เก่งบ่เก่งบ่ครับ
จำเออยกไปถือไปถือไปเออ
เก่งเก่งเออจำไว้จำไว้
สูง เออจำไว้เออ
จำจำจำ
ผมโชคดีเอาใช่เลยเออจำไว้จำ
นี่แหละจะไปถือ
จำโชคดีปีเลยเออหลายจริงว่าจำไว้จำจำ เออจำเอ
เฮ้ยหลุดปุ่
อ มาไว้
โอ้ยคนเมื่อยเนาะอีพ่อก็ได้
ไปครับ
ไปถือกลับ
มาเก็บหัวสูงจับเออถือไว้กอดหัวสูงเออ ถือไปเออ ไปรอดเนี่ยรอดซ่านเออจำไว้ถือไปเออ จำไว้จะลงอย่าลืมจำไว้เออ
ยามมื้อเช้าก็ต้องถือ
เออจำไว้เออ จำไว้จำไว้เออนั่นละเออสูงเออ จำจำเออจำ จำเออสูงสูงไปเออ สูงไปเออสูงไปเออสูง เออจำไว้จำนี่ละเออสูงเออจับไว้เก็บไปสูงเออ
นั่นละเมื่อยมือ
ยกไปก่อนยกไปก่อน
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ไปได้รางวัลยกไปสูงเออ ส่งว่างกอดไว้เออ อ่าโอเค
อ่าจำจำ
สู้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  ให้กำลังใจ <laughs> เอา
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ
เก็บสูงเออจำไว้เออเอออะไรจำคำพูดเหมือนตรงเออจำไว้จะลงอย่าลืม
แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ
เออเอาโอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
เก็บเอาไหม เก็บเอากอดไว้เก็บสูงเออสูง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สูงเอ อสูงเออจำไว้จะลงอย่าลืมเออ